สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่น่ารักทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Lifestyle by Joy นะคะ วันนี้เป็นคลิปเก็บตกนะคะ เก็บตกที่ ลูกพาลูกๆหลานๆไปดำน้ำกันนะคะ สนุกสนานกันเลยทีเดียว เป็นคลิปเก็บตกนะคะ ช่วงนี้พี่จอยก็กลับมากรุงเทพแล้วนะคะ มาชมบรรยากาศที่ลูกหลานเล่นน้ำกันนะคะ สนุกสนานมากเลย พี่จอยเป็นยายก็ต้อง นั่งลุ้นอยู่บนเรือนะคะ เพราะว่า ลงไม่ได้เนาะ ไม่กล้าลงไปเล่นนะคะ ไม่กล้าดำน้ำเลยเดี๋ยวนี้ พอแก่แล้วดำน้ำไม่ได้แล้วนะคะ เมื่อก่อนชอบมาก ทะเลสวยใสนะคะ เพื่อนๆจ๋ามองเห็นตัวปลาเลยนะคะ ก็จะออกจากฝั่ง เกาะล้านมาก็ประมาณ 15 นาทีนะคะ ที่ เขาพาพวกเรามาดำน้ำลึกนะคะ มีการเล่น พายเรือคายักนะคะ แล้วก็ เล่นดำน้ำ เล่นนั่งอะไรนะ นั่งอะไรนะ นั่งสกีอะ นั่งอะไร เล่นหลายๆอย่างเนาะ มีเครื่องเล่นให้เล่นนะคะ เยอะแยะมากมายเลยเด็กๆ ชอบมากๆเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่นะคะ สนุกสนานกันเลยทีเดียว แต่ว่าพี่จอยต้อง ปิดเสียงนะคะ ขออนุญาตปิดเสียง เพราะว่า มีเสียงเพลงที่ดังมากเลยนะคะ เกรงว่าจะเจอลิขสิทธิ์ พี่จอยก็ต้องขอปิดเสียงแล้วก็ใส่เพลงเอานะคะ นี่ค่ะ ลูกหลานก็จะ สนุกสนานนะคะ เพื่อนๆจ๋า ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสมาเที่ยวนะคะเกาะล้าน น้ำใสนะคะ ทะเลสวย ผู้คนก็ มาเที่ยวกันเยอะเลยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วหลายๆคนก็คงจะมาเที่ยวกัน แต่ว่าพี่จอยเป็นครั้งแรกนะคะ เป็นครั้งแรกที่พี่จอยมาเที่ยวนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลย ก็จะประมาณนี้นะคะ หลังจาก คลิปนี้นะคะ คลิปดำน้ำเสร็จ แล้วก็กลับนะคะ พี่จอยกลับไปนอนค้างที่พัทยา1คืน แล้วก็พี่จอยก็ เด็กๆก็ไปเล่นน้ำไปว่ายน้ำกัน แต่ว่าพี่จอยก็ไม่ได้ไปนะคะ อยู่บนห้อง ก็ถ่ายรูปสวยๆที่เมืองพัทยา ให้เพื่อนๆได้ชมคลิปต่อไปนะคะ เพื่อนๆจ๋า เป็นอะไรที่สนุกสนานนะคะ มีความสุขมากๆที่ได้มาเที่ยวทะเลในรอบของ 3 ปีนะคะ เป็นครั้งแรกของ 3 ปีด้วยนะคะ ที่ได้มา เที่ยวทะเลนะคะ น้ำสีครามสวยมากๆเลย เพื่อนๆจ๋า ก็จะประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆจ๋า ขอบคุณมากมายนะคะ ที่เพื่อนๆติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง แล้วก็อย่าลืมกดติดตามพี่จอยด้วยนะคะ เพื่อนๆจ๋า เจอกันคลิปหน้าค่ะ เพื่อนๆ สวัสดีจ้า ไปชมบรรยากาศ ที่เด็กๆเล่นน้ำกันดีกว่านะคะ ไปค่ะ